สวัสดีค่ะ
พี่ธีร์พี่พีร์ผลัดกันหอมแก้มน้องสาวฝาแฝด แฟนคลับและพี่น้องในวงการบันเทิงแห่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะสำหรับบีมกวีกับออยอติพร ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่กันแล้ว เพราะว่าออยเพิ่งคลอดลูกสาวฝาแฝดสำหรับสาวน้อยทั้งสองคนนั้น แฝดผู้พี่ชื่อว่าน้องไอวา เด็กหญิงไอวารินตันจรารักษ์ หน้าตาน่ารักน่าชังที่สุดเลยค่ะ ผิวก็ขาวเนียนมากๆ ส่วนแฝดผู้น้องชื่อว่าน้องอัญญา เด็กหญิงอัญญารินตันจรารักษ์ คนนี้ก็น่ารักน่าเอ็นดูซะเหลือเกิน แถมหลายคนยังบอกอีกว่าหน้าเหมือนพี่พีเลย สำหรับทางด้านของพี่ชายฝาแฝดอย่างพี่ธีร์พี่พี บอกเลยค่ะว่าเห่อน้องสาวหนักมาก แถมยังไปเยี่ยมน้องสาวฝาแฝดที่โรงพยาบาลอีกด้วย ล่าสุดบีมกวีก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดน่ารักที่พี่ชายนั้นผลัดกันหอมแก้มน้องอัญญา โดยมีการระบุแคปชั่นว่า Kiss from brother แต่ว่างานนี้บอกเลยค่ะว่าพี่ชายทั้งสองคนนั้นจุ๊บแก้มน้องสาวไปก็เกร็งไป เพราะว่าน้องสาวนั้นร้องจากออกมานั่นเอง เอ็นดูสีหน้าออกมาชัดเจนมากเลยลูก พี่พี น้องอัญญาทำเอาพี่ๆเกร็งไปหมดแล้วลูก ช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ทำเอาพี่ๆแฟนคลับอดใจไม่ไหวเข้ามาชื่นชมในความน่ารักกันรัวๆเลย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ